I-DLE ประกาศ World Tour ปักหมุดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไทย มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Stranger Things เปิดความยาว สี่ ตอนสุดท้าย เตรียมดูอวสานแบบจุใจ The Unclouded Soul ซีรีส์จีนแฟนตาซีโรแมนติกลงจอ WeTV ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ROOFMAN หนัง feel good ส่งท้ายปีจาก Sony Pictures เข้าฉาย สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับใบเฟิร์น
และอาร์ตกับข่าวบันเทิงวันนี้บอกเลยว่าแน่นมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้สายบันเทิงห้ามกระพริบตาเลย เพราะแต่ละข่าวที่เราหยิบมาทั้งฮอตทั้งน่าติดตามที่สุดเลยค่ะ
ครับผมมีครบทุกอารมณ์เลยทั้งฟินทั้งฮาทั้งอบอุ่นหัวใจ
ถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่ทำเอาโซเชียลแตกตั้งแต่เช้ากับเกิร์ลกรุ๊ปตัวแม่ที่แฟนชาวไทยรอคอยกันค่ะ
ใช่แล้วครับ เตรียมแท่งไฟกันให้พร้อม เพราะ I-DLE ประกาศ World Tour บุก Impact แล้ว
เนเวอร์แลนด์ชาวไทยเตรียมตัว I-DLE ประกาศ World Tour ปักหมุดคอนเสิร์ตที่ไทย พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ Impact Arena เมืองทองธานี โชว์นี้การันตีความมันแบบคาดไม่ถึง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ iMe Thailand ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกันนะ Neverland
จากฝั่งคอนเสิร์ตมาดูฝั่งซีรีส์ระดับโลกกันบ้าง ใครที่เป็นแฟนคลับแก๊งเด็กขี่จักรยานเนี่ยห้ามกระพริบตา
ใช่ค่ะ เพราะ Stranger Things ซีซั่นสุดท้ายมาแล้ว แถมความยาวแต่ละตอนเนี่ยดูจุใจเหมือนดูหนังในโรงเลยค่ะ
แฟนๆ Stranger Things เตรียมดูยาวเปิดความยาว สี่ ตอนสุดท้ายของซีซั่นสุดท้าย อี พี ห้า อี พี หก อี พี เจ็ด รับชมได้แล้ววันนี้ และวันที่ หนึ่ง มกราคม เวลา แปดโมงเช้าปิดท้ายกันด้วย อี พี ที่ แปด บอกเลยว่าอวสานซีซั่นนี้ดูกันแบบจุใจแน่นอน
ข้ามมาทางฝั่งเอเชียกันบ้างสายซีรีส์จีนเตรียมตัวให้ดี เพราะเคมีคู่พระนางคู่นี้ดีงามมาก
กับเรื่อง The Unclouded Soul ที่จะพาเราหลุดไปในโลกแฟนตาซี บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
สายซีรีส์จีนพร้อมหรือยัง The Unclouded Soul เตรียมออกอากาศ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ นำแสดงโดย ถานซงวิน และโหมิงหาว พาผู้ชมเข้าสู่โลกแฟนตาซีสุดลึกลับ และโรแมนติก รับชมพร้อมกันได้ทาง วี ที วี
ปิดท้ายกันที่โปรแกรมหนังส่งท้ายปีสำหรับใครที่อยากหาความสุขแบบ feel good ในโรงภาพยนตร์
ใช่แล้วค่ะ ต้องเรื่องนี้เลย ROOFMAN คนดีที่รัก หนังอารมณ์ดีที่ทำให้คืนข้ามปีของคุณอบอุ่นกว่าเดิม
หนังส่งท้ายปีที่ห้ามพลาด ROOFMAN คนดีที่รัก หนังดี feel good จาก Sony Pictures การันตีความสนุกเข้าถึงและอบอุ่นใจ เข้าฉายพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่โรงภาพยนตร์ชวนไปเติมความสุขส่งท้ายปีกัน
สุดท้ายขอฝากงาน The Viral Hit Award สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมไปโหวตให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบได้ที่เว็บไซต์ the viral hit award dot com
เพื่อไม่พลาดทุกความสนุกทันทุกการอัปเดตข่าวบันเทิง สนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม The Viral Hit ได้ทุกช่องทางตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ